มึงคิดดูคนมันจะดีขนาดไหน
คนอะไรวะ
เนี่ย อินเทอร์เน็ตมันยังไม่จ่ายให้มึงเลย
หนูจ่ายเน็ตและหนูจ่ายตังค่าเน็ตแล้วแต่เน็ตมันไม่จ่ายให้หนูไง
ก็มึงเป็นคนไม่ดีไงมันเลยไม่จ่ายให้มึง
หนูคนดีค่ะเอาอะไรมาบอกคนไม่ดี
ดีเฮียแต่เมาก็ไม่มีสติไม่มีสติอยู่เนื้อกับตัว
หนูมีสติแต่หนูไม่อยากใช้จบไหม
เอาง่ายๆเลยนะมึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมึงถึง ไม่มีผัว ไม่ต้องเกณฑ์
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรอยู่เป็นภาระพี่ไงแบบนี้ไงทำไมอ่ะ
ไม่ได้ภาระไม่ว่าเดี๋ยวก็ไอ้ที่มาเมาปุ๊บก็มาร้องไห้เดี๋ยวกูอีก
ก็มันก็ต้องเอาแล้วให้ร้องเพลงเหรอเมาอ่ะ
ไม่ เวลาเมาก็ต้องมีสติเดียวโหไม่ใช่แบบว่าไปคิดถึงแต่ภาพเก่าภาพเก่า ไม่ลืมบ้างมาลืมบ้างเถอะ ลืมได้ไหม
คนมันรักไปแล้ว
แต่คนอย่างมึงไม่น่ามีคู่น่าอยู่คนเดียวเอาจริงๆอะ
เออเอาจริงๆหนูก็อยากอยู่คนเดียวใช่
มึงเป็นคนเรื่อง มึงคนเรื่องเยอะ
ใช่หนูคนเรื่องเยอะ
น่าอยู่คนเดียวไม่น่ามีใครหรอก
จริงๆด้วยพี่หนูอะอยู่กับใครไม่ได้
ใช่มึงต้องอยู่กับตัวเอง
ไม่เอาอันนี้พูดตามความเป็นจริงเลยนะหนูอยู่กับใครไม่ได้จริงๆอย่างที่พ่อหนูพูดไว้
ทำไม
หนูไม่ชอบคนนอนเบียด
เนี่ยเห็นไหมแล้วมึงจะมีผัวได้ไง
เออหนูชอบคนนอนเบียดแต่หนูเบียดได้แต่เขาห้ามเบียดหนู
แต่สิ่งสำคัญของมึงอ่ะ กูไม่เป็นผัวมึงอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะไอสัตว์เข้าห้องน้ำเปียกไม่ได้เป็นเหี้ยอะไรห้องน้ำมันเป็นห้องต้องใช้น้ำมันต้องเปียกปะ
เออ ไม่คือมันจริงๆอ่ะโดยปกติมันต้องมีแยกโซนเปียกโซนแห้งเข้าใจปะ
มึงราดน้ำแล้วเปียกปะ
ก็ใครจะราดน้ำกับพื้นอ่ะ
เอ้า ไอ้ที่เขาใช้น้ำก็ต้องราดกับพื้นก่อนป่ะหมา
ราดยังไงหมายถึงเรื่องอะไรเนี่ย
ก็เป็นอะไรที่มึงเข้าห้องน้ำมึงบอกว่าคนที่แบบว่า
ไม่คือหนูอยากใช้ห้องน้ำไม่เปียกก็คือหนูอยากใช้คนแรก
แล้วสมมติกูเข้าก่อนนะ
ไม่ได้
อ่ะ
ก็ขอเข้าก่อนถ้าสมมติว่าไปไหนก็แล้วแต่
นี่แหละปัญหาที่มึงไม่ต้องมีผัวมึงอยู่คนเดียว
แต่มันก็เคยมีคนยอมเหรอ
แต่ตอนนี้มันก็ไม่ได้ยอมไง
ก็หนูไม่เอามันไง
ไม่ก็มึงเขาไม่เอามึงค่ะ
หนูไม่เอามันค่ะ
เขาไม่เอามึงค่ะ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่
มึงอย่ามาแบบพูดให้มันดูดีค่ะเขาไม่เอามึงค่ะ
ไม่ใช่หนูไม่เอามันค่ะ
โอ้โหแล้วแต่มึงเหอะ